I dare you to fix me. I'm crossing the line again.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ป้านุชก็จะมาต้ม บลูเบอรี่นะคะทุกคนดูนะคะทุกคนจ๋า ป้านุชก็ได้หาบลูเบอรี่เมื่อของปีกายเนาะบลูเบอรี่นะคะ อ่าวันนี้ป้านุชก็จะทำน้ำบลูเบอรี่ให้แฟนดื่มนะคะทุกคนนี่เยอะเลยทุกคนจ๋า อ่าลูกบลูเบอรี่ของป้านุชนะคะ เอ่อเยอะเลยนะคะ อ่า <laughs> เดี๋ยวป้านุชจะพาไปชมนะคะทุกคน เดี๋ยวพามาดูอ่า ป้านุชได้ตั้งหม้อน้ำไว้แล้วนะคะทุกคน อ่าแต่ยังไม่ได้สตาร์ทไฟนะคะ ป้านุชก็เลยเอาน้ำใส่แล้วก็เอาบลูเบอรี่ใส่ลงไปนะคะทุกคนเพื่อให้เขา ละลายก่อนนะคะทุกคนจ๋าเขายังเป็นก้อนน้ำแข็งอยู่เนาะ อ่าลูกบลูเบอรี่นะคะทุกคนจ๋า ป้านุชก็ได้ไปเก็บมาเมื่อปีกายนะคะทุกคนเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวป้านุชก็จะทำให้เพื่อนๆชมนะคะทุกคนจ๋าว่าหน้าตาเขาจะออกมาแบบไหนเนาะเดี๋ยวป้านุชก็จะสตาร์ท ไฟตอนที่ให้ลูกบลูเบอรี่บลูเบอรี่นะคะทุกคน เขาละลายก่อนนะคะทุกคนจ๋า ตอนนี้ป้านุชก็ได้สตาร์ทไฟแล้วนะคะทุกคน อ่าก็จะต้ม ลูกเบอรี่นะคะทุกคนจ๋า ลูกเบอรี่ไม่ใช่สตรอเบอรี่นะคะลูกเบอรี่เนาะ ตอนนี้เขาก็ละลายแล้วนะคะทุกคนป้านุชก็จะต้มน้ำพร้อมกับลูกบลูเบอรี่เลยนะคะ อ่านี่นะคะทุกคนอาหารอ่าป้านุชจะมาทำให้ดูว่า ลูกเบอรี่เขาเป็นยังไงเนาะเวลาแช่แข็งนี่ไง นี่ไงทุกคนจ๋า เขาก็จะแข็งแบบนี้นะคะ อันนี้อันนี้ป้าป้านุชมาให้ดูเฉยๆเนาะเพราะว่า ไม่กลัวว่าเพื่อนๆจะไม่เข้าใจนะคะ อันนี้ก็ลูกบลูเบอรี่แช่เย็นนะคะทุกคนเออ ลองชิมดิ เปรี้ยวๆหวานๆ <laughs> แต่หวานไม่เยอะไงเปรี้ยวทุกคนจ๋า แต่เปรี้ยวก็ไม่มากเนาะกลมกล่อม อันนี้เขาแฟนเขาออกมาแช่ตู้เย็นไว้นะคะทุกคนเพราะว่าเขาต้องทานอาหารเช้านะคะทุกคน ผสมกับโยเกิร์ตกับนมเนาะ อันนี้ป้านุชก็จะมาบอกนะคะทุกคนก็จะมาต้มน้ำแล้วก็ลูกบลูเบอรี่นะคะ แล้วก็ใช้เกลือนิดหน่อยนะคะทุกคนเกลือป่นเนาะเนี่ย ไม่ใส่เยอะนะคะพอพออร่อยเนาะเออ อ่าแล้วก็อันนี้น้ำตาลกรวดนะคะทุกคน ป้านุชจะไม่ใช้น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บนะคะ คือน้ำตาลกรวดนะคะทุกคน อ่าเขาก็จะหวานเนาะอืม เวลาทำซุปก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคนเราใส่น้ำตาลก้อนน้ำตาลกรวดอันนี้ได้เลยนะคะ อ่าป้านุชก็จะเอามาจากบ้านเรานะคะทุกคนเนี่ยอืมขนมาเนาะ อ่าป้านุชก็จะมาใส่อ่า อ่าน้ำต้มบลูเบอรี่ลูกบลูเบอรี่ของป้านุชเนาะป้านุชได้เกียร์มาพร้อมแล้วเดี๋ยวป้านุชก็สตาร์ท เลขสิบสองก่อนนะคะทุกคนให้เขาเดือดเนาะอืม แล้วตามด้วยอันนี้เอาไว้เตรียมใส่น้ำบลูเบอรี่นะคะแต่คือโหลโหลแก้วของป้านุชนะคะทุกคนอ่าเตรียมไว้เลยเนาะ เดี๋ยวก็จะเอาไปแช่เย็นไงเวลาเสร็จแล้วเนาะ เดี๋ยวป้านุชก็จะทำตอนที่ว่าเสร็จแล้วนะคะทุกคนให้เพื่อนๆชมเนาะก็อยากรู้ว่าอ่าส่วนประกอบผสมนี่คืออะไรมั่งนะคะทุกคน อืมก็มีเท่านี้นะคะทุกคนจ๋า อ่าเราชอบใส่หวานเราก็ใส่เยอะไม่ใส่หวานก็ได้นะคะแต่ป้านุชชอบหน่อยๆเนาะ อ่าเกลือไม่ใส่ก็ได้นะคะใส่ก็ได้เนาะ ตามที่เราชอบนะคะทุกคน เดี๋ยวป้านุชก็จะพามาชมตอนเสร็จนะคะทุกคนจ๋า อ่า เดี๋ยวป้านุชก็จะพาไปชมเลยเนาะเดี๋ยวตอนนี้ก็กำลังตั้งหม้อไว้ก่อนนะคะทุกคนหม้อน้ำร้อนแล้วก็ลูกบลูเบอรี่นะคะตามป้านุชก็เดือดแล้วนะคะทุกคน
บลูเบอร์รี่ของไปชมนะคะทุกคน
เอ่อเดี๋ยวป้านุชก็จะเอาไปกรองนะคะทุกคนจ๋า อ่าเอา เอากระชอนนะคะทุกคน เอากระชอนมากรองเนาะ เนี่ยเอาลูกบลูเบอรี่ออกนะคะทุกคน เอาแต่น้ำเขาไว้ดื่มนะคะทุกคนจ๋า เนี่ย น้ำเขาออกมาก็จะสวยงามเนาะ เอออันนี้ก็จะเป็นลูกบลูเบอรี่นะคะทุกคน เพื่อนๆได้บลูเบอรี่มานะคะทุกคนจ๋าทำอย่างป้านุชได้นะคะทุกคนเนี่ยอืม เอาไว้ดื่มเนาะแก้กระหายน้ำนะคะทุกคนอ่าวิตามินด้วยนะคะทุกคนจ๋า อ่าน้ำตาลกรวดก็ อืมเพื่อสุขภาพเนาะ จะไม่อ้วนนะคะทุกคนน้ำตาลกรวดนี้ไม่อ้วนนะคะ คือทานได้นะคะทุกคนเดี๋ยวป้านุชจะพาไปชมตอนเสร็จเนาะเอากรองเรียบร้อยใส่ขวดก็จะใส่ตู้เย็นนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า อ๋อมาดื่มน้ำบลูเบอรี่กับป้านุชนะคะทุกคนเสร็จแล้วนะคะ อ่าหน้าตาออกมาก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนดูนะคะ รสชาติเดี๋ยวลองชิมดูสิ อือหือ อร่อยนะคะทุกคนสูตรป้านุชนี้ อร่อยที่สุดเลยนะคะมาดื่มด้วยกันนะคะเพื่อนๆเสร็จแล้วอืม ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้กับป้านุชด้วยนะคะทุกคนจ๋า บ๊ายบาย
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on.